สวัสดีครับ พบกับผมสตีฟ Thitiwat Thongoon นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับในรายการหลักการสำคัญในการเล่นพิณนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะมาบอกเทคนิค ต่างๆนะครับในการเล่นพิณนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีการจับคอพิณนะครับ ทั้งวิธีที่ จะช่วยให้เราพัฒนาขึ้นนะครับ เวลาที่เราฝึกดีดพิณ กับวิธีที่จะทำให้เรา เล่นแล้วก็ย่ำอยู่ที่เดิมนะครับ อันนี้เป็นจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ ได้สอนพิณออนไลน์นะครับผมแล้วก็ได้สอนลูกศิษย์แล้วก็ได้ดู อาจารย์ต่างๆเล่นนะครับผมวันนี้ก็จะมาแชร์มาแบ่งปันก็แล้วกันนะครับผมถ้าวิธีไหนที่เราคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ การจับคอพิณนะครับ คือผมจะจับแบบนี้นะครับ ตำแหน่งที่ใช้ในการจับนะครับ ก็คือเป็นตรงนี้ จะใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับ กำคอพิณเข้าไป นะครับ นะครับ สังเกตว่าไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าถ้าสมมติว่าอ่ะ อันนี้คือคอพิณก็แล้วกันครับ ตรงตรงนี้อะครับ จะไม่ติดกับคอพิณ เขาเรียกว่าอะไรครับ สันมือ นะครับ ตรงนี้ คือจะไม่ติดกับคอพิณ เราจะจับเข้าไปตรงๆแบบนี้เลย นะครับ จะมีพื้นที่ว่าง อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ส่วนวิธีที่ผิดวิธีที่ไม่แนะนำก็แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิดนะครับ แต่ว่า เห็นคนเล่นแบบนี้แล้ว <laughs> เล่นเล่นแล้วไม่ไปไหนมาไหนนะครับ ก็คือเล่นแล้วอยู่ที่เดิมนะครับ ผมก็เหมือนจะเป็นจุดที่เขาติดอยู่นะครับ ก็คือเขาจะจับคอพิณแบบนี้ จับยังไง ก็คือ <laughs> ใช้สันตรงนี้อ่ะ สันมือตรงนี้ครับกำคอพิณเข้าไป แล้วทีนี้ศอกเขาก็จะติดอยู่ตรงนี้ ถ้าศอกติดตรงนี้คือ ถ้าเวลาเราเล่นเร็วๆครับ จะติด เราเราลองเราลองกำดูแบบนี้ก็ได้ครับ ให้ให้ฝ่ามือนี้ติดไปแบบนี้ ถ้าถ้าทำแบบนี้ครับ จะทำให้เราเล่นช้า กดก็จะเลื่อนอะไรต่างๆ ก็ลำบากนะครับ วิธีก็คือวิธีที่แนะนำนะครับ ก็เป็นแบบนี้ นะครับ ปล่อยออกมาแบบนี้ สังเกตว่าถ้าแบบนี้อ่ะ เราจะลูดขึ้นลูดลงได้เร็ว ถูกไหมครับ ขนาดเราลูดขึ้นลูดลงแบบนี้ยังเร็วเลย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ติดใช่ไหมครับ <laughs> ติดนะครับ ติดนะครับ โอเค เราก็จับแบบนี้นะครับ นิ้วหัวแม่มือให้โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สังเกตดูแขนนะครับ มันจะปุ๊บ มันจะไล่เป็นเส้นตรงมาเลย นะครับ แต่ถ้าเราจับแบบนี้ มันจะ มันจะไล่เป็นเส้นตรง แล้วก็จะโค้ง โค้งตรงปลายนะครับ โค้งไปทางขวามือตรงนั้นนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดีดวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่ผมแนะนำนะครับ เป็นแบบนี้ จับแบบนี้ปุ๊บ มีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถ นะครับ ทีนี้มีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับ เราลองเล่นดู นะอย่างสมมติว่าผมเล่นลายลำเพลินอย่างนี้ อย่างนี้นะครับแต่แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ศอกติดนะครับแบบนี้คือไม่แนะนำนะครับแบบนี้ไม่แนะนำก็คือจะเป็น ถามว่าเล่นได้ไหมครับแต่ทรมานมากครับผมเล่นแบบนี้นะ เวลาผมจะมาลูกน้อยทำไงครับ ลงไปอีกยิ่งลงไปอีกยิ่งยิ่งแทงตัวยิ่งแทงตัวเองเข้าไปนะครับ นะครับก็เป็น แบบนี้นะครับเป็นเทคนิคนะครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับเป็นวิทยาทานนะครับผมถ้าทุกคนดูแล้วนะครับเห็นว่ามีประโยชน์นะครับหรือกำลัง โดนเราพอดีนะครับ <laughs> ก็อาจจะเป็นจุดที่เราติดอยู่ก็ได้นะครับเหมือนเป็นเส้นผมบางภูเขาอย่างนี้นะครับก็ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับลองลองทั้งสองวิธีก็ได้นะครับ <laughs> เราอาจจะชอบวิธีนี้ก็ได้หรือว่าจะอาจอาจจะอาจจะได้เหมือนเป็นแสงสว่างอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนเป็นแสงสว่างอยู่ตรงนี้ว่าเราได้วิธีกดแบบนี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจเรียนพิณออนไลน์กับผมนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากได้หนังสือรวมโน๊ตพิณนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ